นโมอิมุจลือเลยนะคะครับผมพอิมุจะอ่านภาคพิข้อหนึ่งนะคะอิสยาบทที่หกข้อสามค,ค่ะอิสยาบทที่หกข้อสามค,ค่ะโดอเวเดไกอีโคโทเวส ကောထစုအဝေတဂဏီဒေါစိဝေဒာသောစွီသောစွီသောစွီမေတ္တေမူရမူအယောဟောကုဒောဝိညာဘွယ်ဝဲတော်အလကပေါ်လောအချစ်ထရဝေကံငခာဘယဝလမှုကုဘစ်စီဘေဗနာဒုမာလဒနိညာအီလပဒန်လေတာဂေတပိတ္တမထတ္တဆောတောတ္တအောပပွဲတရယောဘွာပွတ်တဆုကေကောရတဗီလဘဒုန်ိဘတခွတ်တရလပပုထဘထကဆဲယောလဲလိုင်ဖကုဒီယကောရတဗီလပကွဲမတဆောစိကဆာဒောကဆဲယော utha laba kena hu bala i ke ke ta age abana no ke tine pa dikki ta do kesayua do no de ba ta la ba ti depan ni ko ba kesayua do bena patinya la kesayua na hu dilip da tu pa do kesayua ke sisu ba di ta ba ta da wa to ni ki ko kwem ta so si ke sala ke lot bu da le bue tengah pada ga betu ki le bu do da bu do i ke me ta ma la ko tu kita ta le bu no do ba top si thop ru ke me da lu nu ta ดอกดีทว่าบไปยยวอดยัตุลบาออดกมิตมามือยวตาตินมาสุรเกเลิครีมีคือกัญญาณารสารอนลายวอามโอเคค่ะอิสยอิสยบทที่หข้อสามนะคะ सिया बति 6ข้อสาดออเวตะกาอีกโกเวสสุอเวตกันนิดอสิเวดาซอสวีซอสวีซอสวีแดดมูวะมูอยัวฮอกุดอปัญญาปวยเวดอะละปะโลตะยัวดัดดุมาเละทะหัญญาอีกุรัดอะพุทธภาธวะนะตะตาวิสิถพรมาลาปะนะลัทธิโกภา เดัดูกนากตะโกกระแอยาลูิตาบาคตัดชิจเล็ก่ออุดอกว่าเรามปดดลุยอีกท่อสุบายัวโอเรามดลามาบาบยัวตาเรสุกกวากดทตด้นนตกี้เครีมีบก for ้นนลอได้ยัวอามอามนอืมพ่นะคะพี่หนฮลีฮลีนี่อาจารย์แผนนะคะ body soap body soap body soap so sweet so sweet so sweet

so sweet so sweet so sweet was so sweet drone no I caught the lo de lawless menya Serapado keru tolo bakusaya yala au lo tu lo yokusah so sweet so sweet so sweet te other person, the other person, so sweet so sweet so w e e t t h l s a y a t h g a t a i k <S a s r e t h s o n a เพลีสอนนะคะ a s c e n t e n e in the t i e เริปุล

Kali mutwa me lo buple Mapa ni lem me me Tupli tapu alo cho'o Kali mutwa me Oh yeshu me bui awa Obui bui alo, O alo, O yeshu mele kle talo bui awo, Kali mu tso me lo buple, Kali su me lo ma pua, Kali mu me lo buple. Juhu, jawa, pa'o ro'klua Kalim tuame lo'u p'uple O yeshu me lo'u klua talo'u bui'u wa O bui'u lo'u, o bui'u lo'u O yeshu

Oh, Yeshua Mela Clay, Talobui Aro, Oh, oui Mela oh oui Aro, Oh, Yeshua Mela Clay, Talobui Aro, Gallime, Talobui ayalo muko besi bleu banado malor pesa you amep double player lo pesa you amep that the day lo pesa you amep that the year lo phe babako sime do gilitogo a sikoto a ko tetada lo w lo awine me pesa you ata e lo do a a le kodo the day po le ko o dikotuba la dise fol la horata bin lo ma poe tefa boko bale ta thogoti du galo de bu de bu pleva le aklin mu togo aklo klugitene maselaban irike besi bluna besi choplo ke na bu two นะครับพูดพวกภาษาอิสุครีรมีลรอะดรไปยาอามนมอเวลาให้นมำมนะคะเอเมนขอบคุณ <Okay. S 2> พระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าสําหรับบทเพลงดีๆนะครับสําหรับที่อาจาร,รย์ยิมูได้บรรเลงมาคือบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์นะครับขอบคุณพระเจ้าครับที่อ่าที่อาจารย์ยิมูได้ร้องบทเพลงเพราะๆให้เราฟังนะครับเพื่อสรรเสริญพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์นะครับ เวลาต่อไปก็ขอให้แม่แดงนะครับเป็นพรกับลูกๆนะครับเปล่งปานถ้อยคาครับเชิญครับค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้แม่แดงอาจจะมีพระคำไม่ยาวมากนะเป็นสตวที่แม่แดงจะมีพระคำของพระเจ้าแม่แดงคิดอย่างนะคะที่ไม่ได้ลืมก็คือว่านะคะอา,อาจารย์ลอยให้เราเป็นพยานแล้วก็อาจจะทักทาย ะะถ้าเราจะเป็นพยานนะคะตอนที่เราจะอ่กงพระาำแล้วก็อธิษฐานด้วยกันเจ้คนละหมุกหมุกสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยคะก็ก็จะดีม,มากนะคะมนมรกกราเป็นพยานยาขอบคุณพระเจ้า,ยา้วก็อธิษฐาน,นะะแล้วก็เต็มรูปแบบะะมีใครจะเป็นพยานก่อนไหมคะซักสักท่นหนึ่งสองท่อนนะคะเดี๋ยวแ,แม่จะแบ่งกัน ขอบคุณพระเจ้าที่เราอธิษฐานแล้วพระเจ้าออตอบเรไเป็นได้นะคะเมื่อเราอธิษฐานกันสองครึงนะคะพระเจ้าจอตอบอะไรพระเจ้าตอบอยังไงในสวนนี้ไม่ค้าไม่สวยฝึกขอบคุณพระเจ้านะแล้วเป็นพยานจังคอ แล้วอธิษฐานกันไปหลายหัวข้อเมืไม่รอเจ้าตอบเนี่ยเราต้องอัปเดตอัปเดตในกาอ,อธิษฐานแม่ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยค่ะได้ยินไหมยางแล้วเมื่อกี้ยังเงียบอะ่ะอือแม่มยิ้มหูไม่ค่อยดีอยู่ <laughs> ค่ะอ่อาใจเสียงนะที่เราอธิษฐานกันมาทั้งสองรอบเนี่ยคะ ก็ทุกๆหัวข้อเนี่ยนะครแต่ละหัวข้อที่เราอธิษฐานขออัปเดตหน่อยได้ไหมว่าพลังอธิษฐานนี่เป็นยังไงคือคือพยานะะคมีไหมคะมีไหมเชิญค่ะเชิญค่ะอืมเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับค่ะขอบคุณพี่มะนาวก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ จากที่เราได้อธิษฐานมากันสักระยะหนึ่งนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานสำหรับชายแดนนะครับผมอธิษฐานเพื่อเขาอาจจะไม่ค่อยได้อธิษฐานในกลุ่มนะครับอธิษฐานเพื่อเขาที่ขอพระเจ้าแบบจัดเตรียมให้เขาได้ได้เริ่มต้นที่จะมาคิดสัจจะนะฮะแล้วก็ ได้เห็นเขาอย่างตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใครนะรแล้วตอนหลังได้ได้รู้ว่าโอ้เป็นชายแดนเองอะไรอยงี้รู้สึกตื่นเต้น,ตนแล้วก็ขอบคุณพระเจ้ามากนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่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 อยากจะขอบคุณพระเจ้าจริงๆพระเจ้าตอบพวกเราเยอะมากแต่เดี๋ยวจะขโมยพี่น้องไปหมดอยากให้พวกเราได้มองเห็นในสิ่งที่พระเจ้าทําในสิ่งที่พระเจ้าตอบกับเรามากมายก็สําหรับผมก็ก,ก็ก็เรื่องนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าสาหรับคิดจัดนะครับที่เราผ่านช่วงเมฆหมอกมานะแล้วก็บรรยากาศต่างๆรอยยิ้มความสนุกสนานเสียงหัวเราะทุกอย่างแบบว่ามันมันใช่เลยนะมันใช่เลยใช่เลยแล้วก็เลยต้องอาเมีนขอบคุณพระเจ้าครับเชิญครับท่าต่อไปค่ะขอบคุณค่ะเชิญต่อไปค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพระเจ้า มีพระรักดีหนึ่งแตลริกาบทที่ห้าข้อสิบหกจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างเสมอเสมอจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างเสมอเสมอจงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพาพประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยรูคิด อย่าขัดวางพระวิญญาณอย่าดูมิ่นคำผู้เผยพระวจนะจงพิสูจน์ทุกสิ่งสิ่งที่ดีนั้นจงยึดถือไว้ให้มั่นจงเว้นเสียจากสิ่งชั่วทุกอย่างขอให้พระเจ้าแห่งสันติสุขจงทาระท่านทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์หมดจดและตรงรักษา ทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปาตจากการติเตียนจนถึงวันที่พระเยซูพระองค์ผู้เป็นเจ้าเราจะ,ะเสด็จมาในองค์พระผู้ทรงเรียกท่านนั้นซื่อสัตย์และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ พี่น้องทั้งหลายจงอธิษฐานเผื่อเราด้วยจงทักทายปาใสพี่น้องด้วยการจบบริสุทธิ์ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ท่านจดจำจดหมายฉบับนี้ไว้ให้พี่น้อง ฟังทุกคนขอให้พระองค์ทรงพระเยซูคริสผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดอาเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมนขอบคุณพระเจ้า,าครับเเมนค่ะอ่าเวลานี้นะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้านะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ ที่ผ่านมาก็คือจนถึงบ่ายวันนี้นะครับที่แบบพระเจ้าก็ให้คําให้ถ้อยคําก็คือในการชําระตัวชาระใจชําระความบาปและความคิดนะครับก็คือวันนี้ก็าจากหลังจากที่เราอาธิษฐานช่วงบ่ายผมก็ได้มีการาเรียนถ้อยคำเรียน,รยนพระคัมภีร์ต่อกับอาจารย์รอยนะครับเรื่อง เรื่องการการยกโทษนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ได้อ่าได้คําตอบในวันนี้นะครับแล้วก็ได้หลุดพ้นจาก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 ,การการที่เราไปต่อว่าและไปไปไปแช่งเขาอะไรอย่างนี้ครับขอบคุณพระเจ้าครับคุณพระเจ้าค่ะอาเมนครับคุณพระเจ้าจ้ามีอีกไหมคะ แม่เขขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยขอการปกป้องการดูแลจากพระเจ้าแม่เห็นถึงการพ้นภัยนะคะพ้นภัยกำนามสกุลเดิมของแม่นะเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะเข้ากลุ่มอธิษฐานเนียแม่ได้ไปปุ่นต้มซี่โครงไก่ไว้กะเหลือเหลือจากทานกันหลายมื้อแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะเก็บไว้ วันนี้ตอนเชา้าเราก็เปิดแก๊สอุ่นเอาไว้แก๊สก็เปิดไม่แรงนะคะเพราะแก๊สหัวหัวแก๊สไม่ดีนะแก๊สออกน้องแล้วก็ต้องใช้เวลาก็คิดว่าแป๊บเดียวนะคะมันเดือดแล้วก็จะปิดแล้วก็น,ะนั่งยางไงนเราก็เมื่อวานก็ไม่มันเครียดอะไรหลายอย่างคิดหลายหลายเรื่องเนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยพี่น้องคะลืมเลย ดืมถึงแปดโมงแปดโมงครึ่งสอนเสร็จถึงเดินก็ไปในครัวแผนเขาก็ไม่ได้ดูตรงนั้นก็ไม่ได้เดินไปอยู่แล้วไม่เห็นแม่แดงเดินไปช่้นมามองไปที่เตาเอา้าเราเพิ่งเข้าครัวแล้วใครเปิดทิ้งไว้นึกขึ้นได้เห็นหม้อดำแล้วก็พอดีแผนเดินมาพอดีรกแผนเมื่อคืนลืมปิดเตาแก๊สแบบมองหน้ากันแบบตกใจมากเป็นน้องสิบกว่าชั่วโมง แตกเปิดแก๊สตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเมื่อวานจนถึงแปดโมงเชา้าวันนี้พี่น้องกับไฟไม่ไหม้หม้อไม่ได้เสียหายอะไรนอกจากว่าของในหม้อนะคะเป็นต้มน้ําต้มซี่โครงไก่เหลือนิดเดียวเองคะแค่ตัวเดียวเองก็ไหม้เป็นสีดําหมดขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องถ้าพระเจ้าไม่ไดีดูแลเมื่อเราหลับเนี่ยนะคะสิ่งที่เราลืมหรือก็ไม่ได้ตั้งใจถ้าพระเจ้าไม่ดูแลปกป้องไฟไหม้บ้านไฟไหม,ม้โบสถ์แน่นอน ะะก็ขอบคุณพระเจ้าแม่้ว่าพลัง่งการอธิษฐานเนี่ยนะคะเราอธิษฐานทุกวันเนี่ยเราอัปเดตด้วยนะคะพี่น้องเราอัปเดตในหัวข้อต่างๆด้วยอธิษฐานถึงใครใครไม่สบายตอนนี้อธิษฐานแล้วเขาเป็นยังไงบ้างนะคะต้องพูดต้องบอกนะคะมีคนถามว่าอุย้ยอธิษฐานกันทุกวันพระเจ้าตอบหรือยังอัปเดตกันหรือยังนะคะมีอะไรเคลื่อนไหวไหมนะคะแต่ถ้าเราอัปเดตในคําอธิษฐานของเราว่าพระเจ้าตอบแล้วนะนะคะ จะมีพลังอธิษฐานหัวข้อใหม่ๆนะคะเพราะเราต้องพึ่งพาพระเจ้าทุกวันแล้วก็ทุกเรื่องนะคะวันนี้ถ้อยคําของพระเจ้าแม่แม่พูดท่านสนนั้นในพระธรรมมาราโกบทที่16บหกข้อที่ยี่สิบมาราโกบทที่16ข้อที่มาาท 16, ท <c oughs> แม่อ่านสิบห้าแล้วกันสนะิบห้าถึง 20ฝ่ายพระองค์จึงตัดสั่งพวกสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจะออกไปทั่วโลกประกาศข่าวกระเสิฐแก่มนุษย์ทุกคนผู้ใดเชื่อและรับบัพติศมาแล้วผู้นั้นจะรอดแต่ผู้ใดไม่เชื่อจะต้องปรับโทษมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่นคือเขาจะขับผีออกโดยนามของเราเขาจะ พูดภาษาปแปลกๆเขาจะจับงูได้ถ้าเขากินยาพิษอย่างใดจะไม่เป็นอันตรายแก่เขาและเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรคขันพระเยซูจเจ้าตัดสั่งเขาแล้วพระเจ้าก็ทรงรับพระองค์ให้ขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพวกสาวกเหล่านั้นจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกแห่ง ทุกตำบลและพระเป็นเจ้าทรงร่วมง,งานกับเขาและทรงสนับสนุนคำสอนของเขาโดยหมายสำคัญที่ประกอบนั้นหมายสำคัญกับผู้เชื่อน้องคะวันนี้หมายสำคัญกับผู้เชื่อเมื่อเราเชื่อนะคะหมายสำคัญก็จะเกิดขึ้นมีคนมีความเชื่อที่ไหนมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นเมื่อเราปรับติสมาว่าว่าปฏัติสมาด้วยไฟหรือว่าเป็นสัญลักษณ์บับ บัพติสมาด้วยน้ํานะคะเราถอรอดแต่บัพติสมาด้วยพระวิญญาณจะทําให้เรานะคะมีสิทธิอํานาจมีหมายสําคัญที่เกิดขึ้นนะคะความเชื่อนะคะกับหมายสําคัญจะไปคู่กันเสมอการประกาศและการเยียวยารักษาโรคนะคะจะไปคู่กันเสมอนะคะเราได้อะไรนะคะเราได้อะไรผู้ผู้ใดเชื่อผู้นั้นจะรอด รอดแล้วเบื่อเชื่อก่อนที่เราจะรอดโดยรอดแล้วหรือจะรอดเนี่ยเราได้หลายบ้างหนึ่งขับผีออกในน้มพระเยซูสองวางมือบนคนไ,ไข้คนไข้คนป่วยจะหายสามรับการปกป้องให้ปลอดภัยนะคะแม่เป็นพัาญแล้วรับการปกป้องให้ปลอดภัยการวางมือรักษาโรคให้หายเราพวกเราท่ามกลางพวกเราทาแล้การขับผีในน้มพระเยซูเราต้องทํา นะคะเราต้องทําเราต้องช่วยเหลือคนนะคะเราต้องมีหมายสาคัญอย่างนี้แล้วก็เราจะพูดภาษาแปลกๆสัปดาห์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์นะคะศิษยาพิบาลของเราอาจารย์ลอยบอกว่าให้เราเปล่งพูดภาษาแปลกๆพี่น้องกล้าไหมกลัวนะคะกลัวที่จะพูดภาษานะคะแปลกๆเป็นภาษาสวรรค์เป็นภาษาที่เรารู้ภายในของเรากับพระเจ้าอาจจะไม่ได้เป็นภาษาที่เราคุ้นชินนะคะพี่น้องคะต้องฝึก หมายสําคัญนี้พระเยซูทรงสัญญาว่าไงเมื่อเราได้รับนะคะหมายสําคัญแล้วเราจะออกไปนะคะออกไปสั่งออกไปสั่งสอนออกไปสร้างสาวกพระเยซูทรงพระเยซูทรงสัญญาว่าร่วมงานกับเรานี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคพวกสาวกยีงออกไปเทศนาะสั่งสอนนะคะทุกคนทุกแห่งและองค์ผู้เป็นเจ้าก็ทรงร่วมงานกับเขา โอ้นี่คือสุดยอดพี่น้องคะวันนี้พระเยซูทรงร่วมงานกับเราเราจะทํางานไหมล่ะนะคะพระเยซูรอคอยพระองค์ไม่บังคับเราพระองค์ไม่ฝืนใจเรานะคะพระองค์อะไม่มีอสิ่งใดที่จะมาปรับโทษเรานะถ้าเราไม่เต็มใจพระองค์คอยได้นะคะพระองค์คอยได้เพราะฉะนั้นใช้พระองค์คอยเพื่ออย่าให้พระองค์คอยนาน ให้นะให้จักของเรานะคะเมื่อมีความเชื่อรับหมายสําคัญรับปรสิสมาแล้วออกไปประกาศนะคะแล้วก็รับใช้พระเจ้านะคะตามของประธานที่เรามีหมายสําคัญจะออกจากพวกเราทุกวันทุกอาทิตย์อาเมนไหมหมายสําคัญจะออกจากชีวิตของเราวางมือรักษาโลกอธิษฐานผู้ภาษาปแปลกๆนะคะสร้างสาวกนะคะสิ่งต่างๆเหล่า,า,านี้พี่น้องค่ะถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เราจะเริ่มเมื่อไหร่ ถ้าเราไม่กล้าเดี๋ยวนี้เราจะกลัวอีกนานไหมนี่เป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาใช่ไหมถ้าเราไม่กล้าวนันนี้เราจะกลัวอีกนานไหมจะพูดเรื่องราวของพระเจ้าได้มันยากจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้ามันลำบากมากนะคะเพราะฉะนั้นเราจําเป็นต้องรับบับติสมาถ,ถ้าเราบับปิสมามันจะมีไฟพี่น้องค่ะมันจะมีการร้อนรนมันจะออกมาจากติดใจของเราแบบหักโนมัน คือมันคับอกอะแน่นในอกมันคับอกเราอยากจะพูดเราอยากจะพูดแต่ถ้ามันไม่คับอกก็ไม่อยากจะพูดพูดไปก็เหมือนแบบก็ขอให้พูดแล้วก็ไม่มีอะไรที่ประทับใจกับตัวเองนะคะเรื่องบางเรื่องต้องประทับใจเราก่อนแล้วเราก็พูดออกไปเรื่องราวของพระเจ้านะคะชีวิตของเราก่อนเชื่อพระเจ้าไปยังไงพบพระเจ้าหลังพบพระเจ้าแล้วเป็นยังไงแต่ละวันนะคะเดินกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าช่วยเรื่องอะไร ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเผื่อใครแล้วเขาอัปเดตแล้วเขาหายเขาได้มีคําตอบพระเจ้าอย่างนี้นพี่น้องคะอัปเดตด้วยนะคะเพราะนั้นเราอธิษฐานแม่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 ชอบอย่างหนึ่งคะ่ะบอกว่าเป็นยังไงบ้างเมื่ออธิษฐานอาจารย์เราจะถามเสมอเป็นยังไงบ้างหายหรือยังหายแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมเมื่ออธิษฐานสิจารพิบาลผู้นํานะคะจะอัปเดตแต่พี่น้องไม่พูด นะคะพูดหน่อยนะคะขอบุณพระเจ้าผู้ดใดผู้ดใดเชื่อผู้นั้นจะได้นะคะหมายสําคัญและความรอดจะอยู่คู่กันขอพระเจ้าอวยพรพระคําที่มาถึงเราในค่ยามานันนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะมอบเวลากับน้องมดนะคะผู้ด,ดําเนินรายการต่อไปสวัสดีค่ะน้องนิดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เมียวสวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณท่าก้าวค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาสายหน่อยค่ะพอดีลูกค้า สั่งหมูไว้แล้วยังไม่มาก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ไปเจอลูกสาวเขาก็เลยได้มาเข้าร่วมนมัสการทันเอเมนไม่เป็นไรจ้าเวลาต่อไปก็ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์ลอยต่อนะครับฮ <c oughs> ะพอดีเมื่อกี้น้องมดผิดคิวนะครับจริงๆวันนี้เราเป็นผู้นำเจ็ดสิบผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยที่ีจะถามว่าเราไปไปเป็นพรุ่งนี้ ไม่ครับผู้นำเจ็ดสิบวันนี้เราก็อธิฐานเป็นปกติไปเพราะผมคิดผมเชื่อว่าพระเจ้าอนุญาก็งงเหมือนกันพอดีแม่ก็ถ้าโยนมาแม่ก็อัตโนมัติเหมือนกันนะไม่ได้เตรียมเลยนะแต่ว่าพูดแบบธรรมชาติอยู่แล้วเชื่อว่าพระเจ้านํานําพระเจ้าอนุญาตแบบนั้นทีนี้จะถามว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้จะมีใครติดอะไรไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขยับเป็นผู้นำเจ็ดสิบวันนี้เราอธิฐานเป็นปกติได้ไหมครับพี่นิดเข้าใหม่ทีพรุ่งนี้ได้ไหมครับ หมายถึงพรุนี้เข้ามาอีกได้ไหมสําคัญนะพรุ่งนี้ยเพราะว่าตอนนี้ผมนะพระเจ้านําให้เราให้ผมเตรียมบทเรียนการเป็นผู้นําที่เหนือธรรมชาตินะครับเรียนกันยาวๆเลยครับแต่มาทั้งหมมีสิบสองบทนะครับแต่ว่าแต่ละบทเนี่ยมันคงไม่จบในหนึ่งวันนะก็ประมาณว่าได้แค่ไหนก็ต่อไปเรื่อยๆเป็นซีดีนะครับพรุ่งนี้ติดไหมครับมีใครติดไหมครับอาจารย์นิมูได้ไหมครับพรุ่งนี้ ได้อยู่แล้วเนอะรอบ่ําได้ค่ะโ okay. อเคงั้นวันนี้เราอาทิตย์ปกตินะครับแล้วก็ส่งเวลาให้หมดรันรายการต่อเลยครับ